สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมไปค้นพบความลับของนาฬิกามาครับเห็นคนแชร์เยอะมากใน Facebook ครับเรามาทดลองพิสูจน์กันดูดีกว่าครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาแชร์หรือเปล่า ฮ่าฮ่า Infinity สิ่งที่เขาแชร์กันนะครับก็คือเขาบอกว่าเลขบนหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะบวกกันได้ 13 เสมอครับเอาทุกเลขมาจับคู่บวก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 ได้ สิบสาม เป๊ะๆตลอดเลยครับเฮ้ยจริงเหรออ่ะเดี๋ยวดูโพสต์ต้นฉบับก่อนเดี๋ยวหาว่าผมโม้นะครับนี่อ่ะเห็นไหมครับเขาบอกว่าทำไมตัวเลขบนนาฬิกาเวลาเอามารวมกันถึงได้ผลลัพธ์เป็น สิบสาม ทั้งหมดเลยคะเลข สิบสาม มันดียังไงหนอแล้วเขาก็ทำมีรูปให้ดูด้วยเห็นไหมครับจับคู่เขียนให้ดูชัดๆเลยครับเห็นไหมสิบสองกับหนึ่ง สิบเอ็ดกับสอง สิบกับสามอะไรอย่างนี้นะครับอันดับแรกตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดีๆครับการจับคู่ของเขามันเบี้ยวถูกไหมมันไม่เป็นเส้นตรงลงมาอย่างเงี้ยมันเบี้ยวเบี้ยวแบบเฉียงแบบลงทางขวาอย่างเงี้ยสิบเอ็ด สิบสองกับหนึ่ง สิบสองกับหนึ่ง สิบเอ็ดกับสอง สิบกับสาม เก้ากับสี่ดูดิมันเฉียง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 ไปหมดเลยอ่ะแต่ทุกเลขบวกกันได้สิบสามทั้งหมดเลยหกตัวนะครับอู้น่าสนใจนะตรงนี้อันดับแรกเรามาลองเขียนแบบเขาดูก่อนดีกว่านะครับว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมานั่งวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นมันเป็นไสยศาสตร์หรือเปล่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่ออะไรหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบทริคหลอกอะไรอย่างนี้นะครับมาเรามาลองดูกันก่อนเลยนะครับอ่ามาขั้นแรกเรามาลองทำตามดูเขาก่อนนะครับความจริงแล้วอ่ะถ้ามันจะให้ตรงเนี่ยมันสิบสองกับหกต้องเว้นว่างไว้ใช่ไหมนี่สิบเอ็ดกับหนึ่งตรงสิบกับสองตรงเก้ากับสามตรงแปดกับสี่ตรงเนี่ยนั่นเดี๋ยวค่อยทีหลังละกันเราเอาแบบที่เขาบอกกันก่อนนะครับที่เขาบอกนะครับคือจับคู่อย่างนี้ครับนี่ สิบสองกับหนึ่งตรงนี้ครับอ่ะสิบสองกับหนึ่งก็ได้สิบสามถูกป่ะอ่าสิบสามปึ๊บ อ่ะต่อไปก็ไล่โค้งมาเรื่อยๆครับสิบเอ็ดกับสองอ่าสิบกับสามนี่เก้ากับสี่ แปดกับห้าแล้วก็เจ็ดกับหกครับซึ่งทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมสิบเอ็ดกับสองก็สิบสาม สิบกับสามก็สิบสาม เก้ากับสี่ก็สิบสาม แปดกับห้าก็สิบสาม เจ็ดกับหกก็สิบสามเป๊ะครับทุกตัวสิบสามเหมือนกันหมดตามที่เขาบอกเป๊ะๆไม่มีผิดเพี้ยนเลยครับนี่ <laughs> อ้าวแล้วยังไงครับแล้วเขาจะขีดเฉียง <laughs> อะไรเออซึ่งเอาจริงนี่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรไม่หรอกครับในเมื่อตัวเลขของนาฬิกาที่ตรงข้ามกันนะมันก็ต้องบวกกันได้ผลลัพธ์เท่ากันเสมออยู่แล้วอ่ะอันนี้มันออกแนวแบบเฉียงเฉียงนิดนึงนะอย่างนี้เราสลับกันดูไหมเราลองเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งอันนี้เขาหมุนด้านนี้ใช่ไหมถ้าลองเปลี่ยนเป็นหมุนด้านนี้ล่ะอ่าเป็นแบบเลขเลขเลขเนี่ยน่าจะต้องมีความแตกต่างกันลองดูนะว่ามันได้ออกมาเท่าไหร่นะถ้าเราหมุนคนละแบบนะครับเฉียงเฉียงคนละแบบนะอ่ะเอาใหม่นะนี่ถ้าเราเฉียงอย่างนี้นะ ปึ๊บนี่ได้เท่าไหร่ ยี่สิบสามอันนี้ไปไกลเลยตอนนี้มันจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับแล้วมันก็ค่อยกลับมาเหมือนเดิมปุ๊บ อันนี้เป็นสิบเอ็ดอ่า อันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดอ่า นี่ก็เป็นสิบเอ็ดอ่ามันก็จะเป็นเลขเดียวกันหมดผมบอกแล้วครับว่าที่อยู่ตรงข้ามกันนะยังไงก็เป็นเลขเดียวกันเสมอครับเสมอตลอดเวลาเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเราจับคู่กันแบบเป็นเส้นตรงล่ะอ่ะคือสิบสองกับหกละเอาไว้นะครับเอาแค่เส้นตรงอย่างนี้พอนะก็จะเป็นสิบเอ็ดกับหนึ่งอย่างนี้นะเอาแค่นี้พอนะครับสิบเอ็ดกับหนึ่งนี้ก็จะได้สิบสองนี่สิบสองเลยเป็นนาฬิกาเลยครับอ่ะ ต่อไปนี้สิบกับสอง สิบสองเห็นไหมครับปั๊บนี่ ปึ๊บสิบสอง ฟึบ สิบสอง ฟึบนี่สิบสองครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีครับมันก็จะเป็นหกส่วนสิบสองก็จะไม่มีครับก็จะเป็นสิบสองเลยอ่า เออมันก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับเอาจริงนะตรงนี้เรื่องนาฬิกานะอยู่ที่คนเลยแล้วแต่คนเลยว่าจะจับคู่แบบไหนครับซึ่งฝั่งตรงข้ามกันบวกกันได้เลขเดียวกันเสมออยู่แล้วครับเพราะว่าทั้งหมดเป็นวงรอบไงหนึ่งถึงสิบสองครับจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแน่นอนครับคนที่เขาคิดขึ้นมาก็ไงครับก็แค่ลองเปลี่ยนคู่จับคู่ไปจับคู่มาเขาก็เลยลองทำไปทำมาครับอ่ะลองแบบนี้เอ้ยมันไม่ได้เว้ยเป็นหกตัวหนึ่งตัวหนึ่งสิบสองอ่ะลองดูแบบใหม่ปุ๊บเป็นอย่างนี้เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับสุดท้ายมาจบที่สิบสามครับนี่เฉียงลงข้างแบบนี้ออกมาทุกตัวได้สิบสามหมดก็เลยออกมาเป็นเรื่องที่พิศวงที่เขาแชร์กันมาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเหลือเชื่อมากเลยนะครับแต่นี่ผมว่าจริงๆมันเรื่องธรรมดามากเลยนะครับเบสิกมากเลยนะอืมอย่างน้อยทำตามวิธีที่เขาแชร์มันก็ได้สิบสามจริงๆนะครับตรงนี้ครับผมพยายามอ่านคอมเมนต์ข้างล่างครับมีคนคอมเมนต์เหมือนเป็นหลักการที่ดูเหมือนจะ จริงดูเหมือนจะแบบเจ๋งว่ะเป็นความรู้เป็นหลักการเชิงแบบวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องในสมัยอดีตแบบเขาคิดค้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเพื่อนอ่านดีกว่าครับเพื่อนอ่านเองดีกว่าอ่ะนี่ตรงนี้นะครับโอ้โหมีแถบลิงก์ให้ข้างล่างด้วยอ่ะคือเขาก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเนี่ยเอาสิบสามคูณหกก็คือเนี่ยที่เราทำมามันได้ทั้งหมดหกตัวครับสิบสามใช่ครับเอาสิบสามคูณหกได้เจ็ดร้อยยี่สิบนาทีครับจากนั้นก็เอาหกสิบมาหารครับหกสิบมาหารเพื่ออะไรเอาจากเลขสิบหารหกสิบแม่งก็กลับไปสิบสองอยู่ดี <laughs> เขาก็ไปอธิบายให้ฟังด้วยนะครับว่าตามระบบเลขมาตรฐานบาบิโลเนียนที่ใช้คำนวณเวลาสำหรับหนึ่งหน่วยครับปีเดือนวันชั่วโมงนาทีครับเราก็จะได้เป็นสิบสองชั่วโมงสำหรับนาฬิกาหนึ่งเรือนไว้เดินเวลาสองช่วงไงครับอืมก็หมายความว่าไอ้เลขสิบสองนี่ก็เดินเวลาสองช่วงใช่ไหมเพราะว่าโลกเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมแล้วมันเป็นการอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับจริงๆก็เลขสิบสามเนี่ยสมการตอนต้นที่เขาเขียนมาว่าสิบสามคูณหกอ่ะเลขสิบสามมันไม่ได้ได้มาจากนาฬิกานี้หรอกครับจริงๆความเป็นจริงคือเขาน่าจะคิดนาฬิกานี้ออกมาก่อนไหมแล้วไปเจอเลขอะไรเขาก็จับมารวมๆกันนะไม่งั้นอยู่ดีเลขสิบสามมาจากไหนจะเอาเลขสิบสามจากไหนมาครับถามหน่อยสิหนึ่งวันมันก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเลขสิบสามมาจากไหนอยู่ดีสิบสามคูณหกคืออะไรถ้ามันไม่ได้มาจากนาฬิกาตรงนี้แล้วมันมาจากไหนครับช่วยตอบผมหน่อยได้ไหมครับ อลองอ่านต่อดูก็ได้นะครับอ่ะเขาก็จะมีให้ลิงก์ด้วยเป็นวิกิพีเดียครับวิกิพีเดียนี่เป็นอะไรที่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆหาข้อมูลจากวิกิพีเดียเลยครับอาจจะเอามาใช้ดูอ้างอิงหรือเปรียบเทียบกับที่อื่นได้แต่ไม่แนะนำให้เป็นข้อมูลหลักที่เราใช้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าวิกิพีเดียมันเปลี่ยนได้ครับผมแฟนลูกเพื่อนๆทุกคนเลยสามารถเข้าไปเปลี่ยนข้อมูลได้ครับเมื่อตอนนั้นผมเจอข้อมูลของเนย์ม่าร์ครับนักฟุตบอลบราซิลใช่ไหมมีคนเข้าไปเปลี่ยนครับว่าเนย์ม่าร์มาอยู่ศรีสะเกษ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะมันเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนใครมีความรู้ก็เอามาเข้ามาแปะเข้ามาช่วยๆช่วยกันนะครับเพื่อกลั่นกรองให้แบบได้สิ่งที่ดีที่สุดอ่ะแต่ก็นึกออกไหมว่ามันมีคนเกลียนพอมีคนเกลียนปุ๊บมันก็แบบเอาข้อมูลมั่วๆมาใส่ได้มันทำให้เว็บวิกิพีเดียเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือน้อยมากๆนะครับผมหนึ่งคนแหละที่ไม่หาข้อมูลจากเว็บวิกิพีเดียเด็ดขาดนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกเรื่องในวิกิพีเดียเป็นเรื่องโกหกนะครับเรื่องบางอย่างก็เป็นเรื่องจริงแต่เราไม่สามารถรู้ได้ไงว่าเรื่องนี้มันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามีคนมาเปลี่ยนได้หมดเลยนะอ่ะประมาณนั้นนะครับยังมีอธิบายต่อข้างล่างครับให้ให้ลิงก์ของวิกิพีเดียและอธิบายต่อด้วยครับเป็นอารยธรรมเดียวบนโลกที่ใช้ระบบเลขฐานหกสิบและระบบเลขฐานหกสิบเอามาใช้คำนวณเวลามันเลยได้ออกมาตามที่เห็นนั่นแหละครับ หรออืมไอข้อมูลที่ว่าหนึ่งชั่วโมงหกสิบแบบอาจจะเป็นของจริงอาจจะมาจากบาบิโลเนียนนะครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นที่มาที่ไปของไอ้สิบสามคูณหกเลยนอกจากมาจากนาฬิกานี้ครับเหมือนว่าเขาเห็นเลขนี้แล้วอ่ะเขาก็เอามานั่งคิดแล้วก็ไปโยงกับเรื่องบาบิโลเนียนอะไรมั่วไปหมดเลยผมผมว่าไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่น่าจะจริงแล้วการที่เขาคิดแบบนั้นครับเราโยงทั้งหมดนี้ปุ๊บได้สิบสามมาหกตัวเอาสิบสามคูณหกแล้วหารหกสิบมันก็ออกไปสิบสองเลขเดิมอยู่ดีแล้วทำไมอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าในนาฬิกาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงมันมีหกสิบนาทีอ่ะถูกป่ะเราก็ใช้หกสิบคูณสิบสองไปเลยสิครับมันก็ได้เจ็ดร้อยยี่สิบเหมือนกันถูกไหมเราจะมารวมกันนี้ได้สิบสามแล้วคูณหกเพื่ออะไรเอาสิบสองคูณหกสิบไปเลยได้เจ็ดร้อยยี่สิบอยู่แล้วโอ้ แต่เอาจริงนะตรงนี้ผมรู้ว่าทำไมถึงเป็นที่สนใจทำไมคนถึงแชร์กันเยอะครับเพราะมันออกเป็นเลขสิบสามไงครับเลขสิบสามเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะครับมันเป็นเลขที่แบบอ่าไหนเพื่อนๆดูครับถ้าเรามองมุมตั้งขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเขียนว่าผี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 เห็นไหมพอมันเป็นเลขสิบสามอย่างนี้มันเป็นเลขผีเลขอัปมงคลแชร์กันปุ๊บคนแบบเฮ้ยเออจริงว่ะมันต้องมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่แน่เลยทั้งที่มันก็แค่เป็นเลขเลขเดียวเท่านั้นมันไม่ได้แบบเป็นเลขเกี่ยวกับผีหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเราต้องแยกแยะให้ออกครับวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ครับถ้าเลขสิบสามมันเป็นเลขที่แย่จริงๆอย่างนี้ก็มันก็ไม่ได้ไหมบ้านเลขสิบสามไม่ควรมีตึกไม่ควรมีชั้นสิบสามเออแต่บางตึกไม่มีจริงๆนะตึกไม่ควรมีชั้นสิบสามอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเลขที่ในห้องเรียนอย่างเงี้ยก็ไม่ควรมีเลขที่สิบสามใช่ไหมเลขสิบสามก็เลิกทิ้งไปเลยดีกว่าหนึ่งลำเยอะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองและสิบสี่อย่างเงี้ยเหรอเฮ้อแล้วอย่างถ้าเรามองแบบตั้งเงี้ยแล้วมาเห็นเป็นคำว่าผีอ่ะมันก็แค่คนไทยป่ะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเลขสิบสามคือ thirteen มันจะเป็นผีไหมมันจะน่ากลัวไหมมันก็ไม่ถ้าภาษาจีนฉือซานมันก็ไม่ใช่ผีมันน่ากลัวไหมก็ไม่เออเห็นไหมมันเป็นสิ่งที่คนปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดเลยครับเรียกเรื่องเลขสิบสามเรื่องผีวิญญาณรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยครับเอานาฬิกามาโยงเป็นสิบสามครับผมพร่ำบอกเพื่อนๆเป็นประจำนะครับว่าเวลาเราดูข้อมูลอะไรมาฟังหูไว้หูครับซึ่งอันเนี้ยผมมองแล้วแบบมันก็ไม่ได้แปลกหรือวิเศษอะไรมันอาจจะดูแค่แบบเฮ้ยอ่ะเหรออ๋อบอกเลขสิบสามเหรอเหรอ อะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณไสยศาสตร์หรือว่าหลักการอะไรที่เขาบอกนะไม่ไม่ใช่เลยนะครับมันเป็นแค่ฝั่งตรงข้ามของตัวเลขกันบวกกันได้เลขเดียวกันแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคนี่นะครับเรื่องที่ผมมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าเลขของนาฬิกาบวกกันได้สิบสามหมดจริงหรือเปล่าถ้าตรงเนี้ยให้ผมสรุปครับก็คือเป็นความจริงครับก็มันบวกได้สิบสามจริงๆใช่ไหมล่ะแต่มันก็ไม่ได้วิเศษอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งเรื่องแบบนี้มาบอกผมนะครับเหมือนเดิมใครเจอเรื่องอะไรแบบนี้อยากให้ผมพิสูจน์อยากให้ผมมาหาคำตอบมาอธิบายให้ฟังแบบนี้คอมเมนต์มาบอกครับใจดีก็ส่งลิงก์ต้นเรื่องมาเลยก็ได้ผมจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีคนแชร์อย่างนี้เขาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมจะได้มาลองทำดูแล้วก็หาคำตอบมาบอกเพื่อนๆนะครับโอเคถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดวิดีโอของผมแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากผมทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับมาเจอกันได้ทุกวัน ห้าห้า Infinity ครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ่ะตอนนี้กี่โมงกันเนี่ยดูนาฬิกาหน่อยครับโอ้โหตอนนี้ สิบสามนาฬิกานะครับต้องมีผีออกแน่ๆเลยครับเลขสิบสามเหมือนผีโอ้บ้าไปแล้ว